สวัสดีครับสวัสดีครับผมหนึ่งคนออนไลน์นะครับวิธีสั่งซื้อนะครับสบู่น้ำทองนะครับทุกคนนะครับกดไปที่ สินค้าเนาะนะครับเลือกเลยว่าเราจะสั่งซื้อนะครับตัวไหนนะครับปึ๊บเสร็จแล้ว นะครับรอหมุนนิดนึง นะครับก็ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยเนาะนะครับด้านล่าง ปึ๊บมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทุกคนสามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับเนาะมีข้อมูลครบถ้วนเสร็จแล้วก็ ทำการหยิบใส่ตะกร้านะครับ คลิกอ่านะครับรอหมุนนิดนึง อ่านะครับก็จะเป็นการหยิบใส่ตะกร้าแล้วอยู่ที่เราจะเลือกหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับหรือสิบชิ้นนะครับได้เลยนะครับ เสร็จแล้วด้านบนนะนะครับเสร็จแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้า นี้นะครับให้เราดูว่าที่เราออเดอร์นะครับผมเนาะตามที่เราต้องการหรือไม่ถ้าเกินเราก็สามารถลบ นะครับแล้วก็ปรับปรุงสินค้าได้นะครับ โอเคนะครับได้แล้วเสร็จแล้วเราก็กดที่ดำเนินการสั่งซื้อนะครับ ก็ในส่วนของการจัดส่งนะครับมันก็จะคำนวณอยู่แล้วนะครับว่าอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมเนาะก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเลย นี่คือข้อมูลในการที่นะครับอ่านะครับทุกคน ดูที่การจัดส่งตรงนี้นะเห็นไหมครับครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย นะครับอ่านะครับแต่ถ้า ต้องการ วิธีนะครับผมเนาะสร้างรายได้นะครับกับ แบรนด์สบู่นัททองนะครับผมเนาะแบรนด์สบู่นัชชวดีนะครับอ่านะครับมีสองวิธีนะทุกคนนะครับคลิกไปที่สินค้านะครับแล้วก็มันจะมีรายละเอียดด้านล่าง นะครับอ่านะครับอันนี้คือสำหรับคนที่สนใจซื้อหนึ่งชิ้นถึงห้าชิ้นนะครับผมเนาะก็ดูรายละเอียดตรงนี้แต่ถ้า นะครับอ่ามีคนสนใจที่จะเป็นตัวแทนนะครับหรือสร้างรายได้นะครับด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างเห็นไหมครับ อืมนะครับแล้วเขาก็จะคลิกไปที่สมัครสมาชิกนะครับคลิกไปที่สมัครสมาชิกนะ ปึ๊บมันก็จะเด้งไปที่นะครับมันก็จะเด้งไปที่หน้าอ่าสำหรับการที่จะอ่าเป็นตัวแทนนะครับเห็นไหมก็จะมีรายละเอียดเปิดร้านรับออเดอร์ทุกวันนะครับผมเนาะตอบโจทย์เนาะผู้บริโภคนะครับในตลาดยุคปัจจุบัน นะครับที่สุดของนวัตกรรมสบู่ทองคำนะครับที่มีการซื้อซ้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับสบู่ซื้อแล้วใช้แล้วใช้อีกนะครับใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะครับนะวิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับนะหนึ่งก็คือเลือกซื้อเลือกสินค้านะครับดีไซน์ตะกร้านะครับอ่าแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับทำการจัดส่งแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินแล้วก็รอรับพัสดุ เห็นไหมครับนั่นก็คือข้อมูลแล้วก็รายละเอียดของเว็บไซต์นะครับสบู่นัททองนะ นะครับนะแต่ถ้านะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของใส่ชื่อนะครับใส่ชื่อนะครับ ใส่อีเมลนะครับผมเนาะใส่ชื่อใส่อีเมลแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับใส่ดีไลน์เลือกเพศแล้วก็เลือกอายุของเขานะครับแล้วก็เลือกจังหวัดนะครับแล้วก็เลือกที่จะเปิดบิลในส่วนของสิบก้อนถึงหนึ่งร้อยก้อนนะครับคือสำหรับตัวแทนที่ไม่สต็อกนะครับเห็นไหมนะครับเสร็จแล้วก็จะทำการกดสั่งซื้อนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วก็จะเป็นการส่งไปให้แอดมินนะครับได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ทักส่วนตัวสำหรับลูกค้านะครับแล้วก็ นะครับในส่วนของลูกค้า นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับผมเราก็ อยู่ที่หน้าสินค้าทั้งหมด นะครับอ่านะครับผมเนาะแล้วก็ทำการกดสั่งซื้อที่ตรงนี้เลยนะครับเนาะสบู่หน้าทองรับตัวแทนจำหน่ายนะครับตรงนี้นะนะครับก็จะคลิกเข้าไปดูข้อมูลในหน้านี้ อืม นะครับ ลูกค้าก็จะทำการ นะครับ กดดูที่ภาพนะครับว่ามี นะครับ มีอะไรยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับผมเนาะ ปึ๊บก็จะเลื่อนดูนะครับสิบก้อนนะครับผมเนาะยี่สิบก้อน สามสิบก้อนนะครับสี่สิบก้อนห้าสิบก้อนนะครับนี่นะคือรายละเอียดที่ประกอบการตัดสินใจเนาะสำหรับคนที่สนใจที่เป็นตัวแทนนะครับ นะฮะก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคนที่จะเป็นตัวแทนนะครับ ก็จะเข้ามาตรวจสอบเว็บไซต์แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ จากตรงนี้นะครับเนาะแต่ถ้าเขาสนใจเขาก็จะคลิกไปที่ นะครับสั่งซื้อสินค้าที่เว็บไซต์นะครับ ก็จะเด้งไปที่หน้านี้เลย ครับหน้าแรกที่ผมได้ให้ดูเบื้องต้นตรงนี้นะนะครับแล้วเขาก็จะดูรายละเอียดว่าเขาต้องการที่จะเริ่มสิบชิ้นนะครับหรือร้อยชิ้นนะครับผมเขาก็จะกรอกข้อมูลส่งมาให้แอดมินนะครับทำการติดต่อแล้วก็ ปิดการขายนะครับเนาะในส่วนของสบู่นัชชวดีนะครับแบรนด์อ่าสำหรับอ่าผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะที่ตอบโจทย์คนนะครับทุกครัวเรือนเลยนะครับสำหรับหนึ่งปันออนไลน์ขออนุญาตแบ่งปันคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ